มาเลย
สวัสดีครับพ่อแม่ไอ้ไสยิงสุขูสุขคนครับมื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องมาตึกแหหาปลาครับพี่น้อง ยกสะดุ้งบ่าวเตยยกสะดุ้ง ปลากะไล่มาพี่น้องผมไล่มาน้ำต่อน้ำยางตึกเอาครับ อ่ะถ้าเบิ่งบาทสะดุ้งบาทนี้ครับบ่าวเตยครับผม
ไล่วะไล่นี่ไล่นี่
ครับส่งไล่บ่ ไล่กันไล่ ไล่ปลาใส่สะดุ้งก่อนครับ อ้าวอ้าวอ้าวทำท่าทำท่า ยกยกยก หุ่นกันเบิ่งครับที่นี่บ่พี่น้องผม
โอ้ปลาตอง
ปาดพุ่น โอ้ยเขามาเบิ่งใกล้ๆครับเป็นตอนซ่อนเถอะครับพุ่นล่ะ
เออปลาตอง
เอ้พี่น้องผม พุ่นล่ะ บาทละเป็นกิโล สวยงามสวยงามสวยงามเอาจับใส่ของจับใส่ของ จับใส่ของ เปิดฝาของออกเปิดฝาของออก มาเหลืองดีนะครับพุ่นล่ะปลาตัวนี้
ปลาสูตร
สีเหลืองงามเลยครับ
ปลาตองเลย ว้าว
ตองครับพุ่น ตัวงามๆ โอ้ยหลุดมือ ครับพี่น้องโอ้ย หาอยากหากินครับ ตึกแหยกสะดุ้งไปน้ำ มองได้เพราะอันนี้ก็ยกไปครับหาไป บักห้อยกับพุ่นละ หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งสันใส่หมอเบอร์40ตุ่ม <laughs> หน่วยใหญ่หลาย สะดูโอ้แม่นสะดูครับปลากิโลย
กระสงกระสง
กระสุง เดี๋ยวยกสะดุ้งแล้วก็ตึกแหหันนะพี่น้องผม
ขะแยงใบข้าว
แยง นะถ้าดุนกันเถอะไหมครับ ถ้าดุนกันเถอะไหม ตัวนี้กันครับ ตัวนี้พี่น้องผมไล่ออกจากตัวนี้ ปลาอยู่ตัวนี้ครับ อ่ะ ยกเบิ้งนี่ตัวอยู่บ่บาทนี่
อุ้ย
อืดอืด อืด
อุ้ย
พี่น้องผมบาทนี่
อุ้ย ปลาตอง
ครับ นี่จะปลาตองตัวงาม ลาบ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 เหนียวเหนียว ยกขึ้นบ่เตอะ
ยกไปแล้ว
ยกบ่ขึ้น
ยกบ่ขึ้น
ยกขึ้นแล้วตัวยกบ่ขึ้น ครับ ครับพี่น้องผมพูด ตัวปลาตอง
ตองได้มากระดอกกระเดียดเลย
โอ้ยคนไทยปลากระไทยพี่น้องผมพูดล่ะ ใหญ่ๆเลยครับ โอ้ยนี่ตัวงาม เอาเบิดเลย
ไม่ยังไปเลย
นี่จึงเลือกเอา เลือกบ่ได้ โอ้แต่ว่าข้างงามมาเลือกก่อนจังหน่อย ยกสะดุ้งสองเทีย นี่ ปลากระเดือด ปลากระดีดิตากครับ แพ้ดีๆตาก นะแก ทึ ปึ๊บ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 โอ
โอ้ยปืดปลาตองตัวนี้ปืด
้ บาทนี่
ปลาตองตัวนี้
อีพ่ออีเม โอ้ย โอ
ป้
ยว่ามันปืลาตองไก่
ด มันปลาตองไก่
ครับเบิ่งตัวคน
เขาก็เคยเห็น
โอ
ป้ืดปลาตองออก
ย
รุ่นนี้ขั้นแนะนำนี่นิ้วขาดได้เด่นนี่
ให้เพิ่นเบิ่งงามๆก่อน ว่ามันเนียงเด่นนี่พี่น้องว่าให้เบิ่งงามๆ ถูกแล้วครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือบ่าวไก่อีกวันปลาตองไก่พี่น้องผม
พาไปไกล
ลาบเห็ดทอดมัน เสียบปานยังอ่ะกระสั่งมามีสามตัวไว้ เอาใส่
ไปข้างหลังแล้วผม
โหดดีๆได้แล้วเนาะ พูดล่ะ พี่น้องผม อุ้ย ห่วย
มันจะแตกเลย โอ้ตัวมันบล็อก บ่ได้อีหลี
ไปเอาเสีย โอ้ยหน่อย ว่าได้ซ้ำหน่อยนั่นประจอนหาว่าดี โอ้ยยากระไดดอก
เอาตัวนี้ละก่อน
โอ้ยหากินเลย
อีตายแหบ่จัก
เอาแบบนี้ครับ นี่
โอ้ย
ยกสะดุ้งยกเทียนี่
สาม
ยกสะดุ้งสามเทีย
สามสี่เทียสามเทีย
สามเทีย
หนึ่ง สองสามสี่เทียให้สะดุ้ง4 บาท
เครื่องกระสั่งครับพี่น้องผมยกสะดุ้งสี่เทีย ก็ต้องไงรุดมือเบาไกลครับ ไปอดหลอด บนเรียทั้งพระทั้งโยม อาดเอ้ยปลาอยู่นี่หัวไง มันสิออกทั้งผีมันไม่ยอมเขา อาดปลาขาวหน่อย เอ้า อึ๊บ ดุนลงบาทนะครับมีบ่
เนี่ยไปที่ไหนโอ้ย
มีบ่เบาเตอบาทนี่ หื
โอ้ยบาทนี้
ปลาหยังบาทนี่
บาทละ2-3 โล โอ้
นี่ล่ะ
จับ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 
โอ้ ยปลาสะดุ้งครับพี่น้อง สวยงาม ยกขึ้นนะ จะยกดังขึ้นจังหน่อย FC เฮาเบิ่งกันดู ดูนะเป็นแต่อยากจะกินบ่ครับพี่น้องผม
แต่ละบาท
สวยงามครับปลา เบ็ดออกมัน เบิ่งตัวปลาครับ โอ้ยจับยากกว่ามันน่าเรียนงานนะดินี่
ใจกันครับ
แต่ส่วนมันอันนั้นที่แรก พูดสันหลังคุณ ตัว สวยงามครับ กริบ อุ้ย
หาตองตัวเนาะ
ยังเกาะ
หาตองตัวตองหน่อยก็มี
โอ้ย โอ้ย นี่ กระสูครับกูล่ะ โอ้ยจับบักโดนว่าได้แล้ว
ว้ายนั่น ปล่อยก็เท่ากัน
ปล่อย
ยังมีตึกโดน
จังได้ลุ้น มันยังหน่วยหน่วย
มันยังหน่วย
ยังหน่วย
โอ้นั่นดิ
ว้าว
ยังยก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 ว่ามันขาดหรอวะ มันตัวนี้บ่ ตัวนี้ว่ามันทางโด่งมัน มากระสงครับกระสงหน่อย นี่แล้วก็ตองออก
ตองน้อย ก้อยดาบดิน
อ่ะบ่ได้ซ้ำเอาไปปล่อยนะไม่แนวใส่ ไปเลี้ยง
พี่น้องผมแดดกระแดดบาดนี่ โทรศัพท์กะสิตัดนะครับความร้อนมันหลายขึ้นดอกเตือนปึ๊ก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 แล้วพี่น้องผมเครื่องอุปกรณ์การถ่าย จังได้กะ ถ้าสรุปรายได้ครับพี่น้องผมถ้าเบิ่งรายได้สักก่อนช่วงนี้ให้พักเครื่องสักก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจังถ่ารุ่นถ่าติดตาม ตอนสรุปรายได้เนาะครับเนาะจังได้จังถ่ารุ่นกันอีกทีนึงครับ ไปครับถ้าสรุปรายได้กันครับ ไปขึ้นไม่ไหว ครับผมพี่น้องหลังจากที่เข้าไปยกสะดุ้งหาปลามาถ่าเบิ่งผลสรุปของเบาไก่ครับ ครับ ได้ของนี่ มาเล่นน้ำกันครับ
เครื่องกระดูก
นี่ นี่ นี่ใช่ล่ะเอาคือบ่ออกคือบ่ออก คือบ่ออก เฮ้ย โพดโพดปลาตองครับพี่น้องผม
บ่ทันบอก
นี่ครับ ปลาตองงามๆเลยครับมื้อนี้ก็ได้อยากได้กินครับปลากระไทยพี่น้องผมคนละ นี่ตัวงามๆสวยๆเลยครับปลาสลิดก็ได้หันบ่หลายตัวครับพี่น้องเพราะได้อยากได้กิน ใส่สกอร์เปียนตัวหนึ่งครับ แมงดา
นี่เครื่องหากิน
นี่ครับ งามๆ ครับ สวยๆ เลย ครับผม บ่าวไก่กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่เอื้อยชายหญิงสุขุสุขคนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะครับ อย่าทันพ้อถิ่มพ้อปาบ่าวไก่เด้อพี่น้องผม ถ้าติดตามบ่าวไก่นำเนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุขุสุขคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ